กางเกงช้างพูดถึงแล้วมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยแหละครับแต่ว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่นายกต้องให้หันกลับไปดูว่าจะทำอย่างไรไม่เคยไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการค้าที่ไหนมีโอกาสเขาก็ฉกฉวยกันไปซึ่งอาจจะต้องดูของเรื่องลิขสิทธิ์นะครับความรวดเร็วในการฉกฉวยโอกาสทางการค้าและมองว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ต้องพูดคุยกันส่วนจะต้องวางแผนในการสั่งผลิตกางเกงช้างเพิ่มขึ้นหรือไม่ท่านนายกบอกว่าต้องแก้เรื่องของรากฐานก่อนว่าเราเข้าใจวิธีการทำการตลาดหรือไม่มีการปกป้องเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการธุรกิจหรือว่าการค้านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่มันสะท้อนให้เห็นภาพการทำงานภาพใหญ่ที่ต้องทำงานให้ไวคิดให้เร็วเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติครับ